รู้ก่อนซื้อสังเกตแผงโซล่าก่อนซื้อโคมไฟโซล่าเซลล์ก่อนซื้อโคมไฟโซล่าดูแค่ราคาคงไม่พอ ต้องดูไปถึงชนิดของแผงโซล่าเซลล์ด้วย วันนี้เลคิเซ่จะชวนทุกคนมาสังเกตแผงโซล่าเซลล์เพื่อเป็นความรู้ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ แผงโซล่าเซลล์ที่นิยมมีกี่ชนิด สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่นิยมใช้โดยทั่วไปมีอยู่ สอง ชนิด คือโมโนคริสตัลไลน์หรือเรียกสั้นๆว่าแผงโมโน และอีกชนิดคือโพลีคริสตัลไลน์หรือเรียกสั้นๆว่าแผงโพลี แล้วแผงสองชนิดนี้ต่างกันอย่างไร ในส่วนของลักษณะแผง เนื่องจากแผงโมโน ผลิตจากผลึกซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูง โดยนำผลึกมากวนวนจนผลึกเกาะกันในแกนกลาง หลังจากนั้นถูกนำมาตัดให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมและลบมุมออก ให้สังเกตว่าจะมีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ระหว่างเซลล์ของแผง ส่วนแผงโพลีเกิดจากการนำซิลิคอนไปหลอมให้เหลว หลังจากนั้นนำมาใส่โมทรงสี่เหลี่ยม จากนั้นนำมาตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบไม่ลบมุมออกเลยทำให้รูปร่างออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีของแผงจะออกเป็นโทนสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ต่างจากแผงโมโนที่จะมีสีเข้มออกไปโทนดำ ความเหมาะสมในการใช้งาน ต้องบอกว่าข้อดีของแผงโพลีคือ มีขั้นตอนในการผลิตที่ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่อากาศร้อนจัด ส่วนแผงโมโนสามารถผลิตไฟฟ้าได้ดีกว่าแผงโพลีในเวลาที่แสงน้อย ถ้าเปรียบเทียบการใช้งานในฤดูฝน และหน้ามรสุม มีความเข้มข้นของแสงลดลง อาจจะทำให้ผลิตไฟฟ้าได้น้อยลง ข้อสังเกตหากต้องไปเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมแสงสว่างอย่างเลคิเซ่ขอแนะนำให้เลือกตามการใช้งานเป็นหลักเพราะแผงแบบโมโนมีวิธีการผลิตเซลล์ที่ซับซ้อนและใช้เวลานาน ทำให้เซลล์มีราคาค่อนข้างสูงตามไปด้วย จึงเหมาะกับโคมไฟที่ต้องการประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้า เป็นโคมที่ใช้ความสว่างสูง และมีพื้นที่เก็บแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ได้ดี ผลิตไฟฟ้าแม้ในเวลาที่มีแสงน้อย อายุการใช้งานยาวนาน ส่วนแผงโพลีมีวิธีการผลิตเซลล์ที่ง่ายกว่า จึงทำให้ผลิตเซลล์ได้ในปริมาณที่เยอะและเร็วกว่า ส่งผลให้ราคาเซลล์ถูกกว่าประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าน้อยกว่าโมโนเล็กน้อย แต่ข้อดีของโพลีคือ ทนแดด ทนความร้อนได้ดีกว่า รู้แบบนี้แล้วต่อไปจะเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์จากราคาอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ อย่าลืมพิจารณาเรื่องการใช้งาน และชนิดของแผงโซลาร์เซลล์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ คิดถึงนวัตกรรมหลอดไฟ คิดถึงเลคิเซ่โรงงานผลิตหลอดไฟที่อยู่คู่คนไทยมามากกว่า ห้าสิบห้า ปี ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม channel ของเลคิเซ่ไว้ด้วยนะคะ สแกนเลย